สำหรับผู้ที่ อยากได้ใบขับขี่อยากมีใบขับขี่ ไปหาใบขับขี่ใน เฟซบุ๊ก ในโลกโซเชียลมีเดียนี่ให้ระวังให้ระวังดีๆครับ กรมการขนส่งทางบกนะครับเพิ่นออกมาแจ้งมาเตือน ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเพจ เฟซบุ๊ก เป็นกลุ่มมิจฉาชีพออกมา ตั๋วต้มพี่น้อง ว่าสามารถเฮ็ดใบอนุญาตขับขี่ได้นะครับอย่าไปหลงเชื่อครับ นายเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมขนส่งทางบกและก็โฆษกกรมขนส่งทางบกคนบอกว่าปัจจุบันนี้พ้อเพจ เฟซบุ๊ก ที่รับเฮ็ดใบขับขี่ปลอมเป็นจำนวนหลายครับมีพฤติกรรมของกลุ่มมิจฉาชีพนี่จะใส่ตราสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งทางบกเป็นรูปโปรไฟล์หรือว่านำเอารูปของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่มาแอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ โดยโฆษณาว่าสามารถออกใบอนุญาตขับขี่ ได้นะครับแต่ว่าบ่ต้องเดินทางไปสำนักงานขนส่งแล้วก็เอิ้นเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการประมาณ หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท รวมถึงมีการแอบอ้างในการอบรมต่อใบอนุญาตขับขี่พร้อมนะครับทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกขอย้ำนะครับว่าการขอใบอนุญาตขับขี่ทุกชนิดมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ โดยจะต้องมาเริ่มการอยู่ที่สำนักงานขนส่งหรือว่า ไปเรียนอยู่โรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งเท่านั้น พี่น้องประชาชนทุกท่านสามารถตรวจสอบ รายชื่อเพจที่ รับใบเฮ็ดใบอนุญาตขับขี่ปลอมได้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนว่าอย่าหลงเชื่อนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของอ่า กรมการขนส่งทางบกเนี่ยครับมันจะบอกนะครับว่าเว็บนี้เป็นเว็บปลอมเด้อเพจปลอมเด้ออย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าไปหลงเฮ็ดธุรกรรมกับเพจเหล่านี้เด็ดขาดครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้สูญเสียทรัพย์สินแล้วก็เอกสารพร้อมเด้เพราะว่าเขาต้องเอาเอกสารเขาไปยื่นนำนะครับถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ล่ะ แล้วก็เสี่ยง ได้รับใบอนุญาตขับขี่ปลอม ถ้าผู้ใดไปหลงเชื่อนะครับ หรือว่าได้เอกสารมานี่ใบขับขี่มาก็เป็นใบขับขี่ปลอมครับมีความผิด ตาม ประมวลกฎหมายอาญามีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท ฝากแจ้งเตือนไปถึงผู้ที่เฮ็ดเพจ เฟซบุ๊ก ปลอมพร้อมครับ ที่ไปรับ รับเพจรับอบรมต่อใบอนุญาตขับขี่ปลอม ถือว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต้องระวังโทษบ่เกินห้าปีแล้วก็ปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับนะครับแจ้งเตือนไว้พี่น้องเฮา ไปเฮ็ดนำสำนักงานขนส่ง หรือว่าโรงเรียนสอนขับรถที่รับใบรับรองจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นครับจึงจะได้รับสิทธิ์นะครับถูกต้องตามกฎหมาย